คนเกิดปีมะเมียเนี่ยถือว่าเป็นปีแห่งการแข่งขันนะม้าก็ต้องลงสนามแข่งขันครับเพื่อที่จะต่อสู้แล้วก็เอาชนะนะครับทุกการเปลี่ยนแปลงหรือการปฏิวัติในชีวิตคือสิ่งที่คนเกิดปีม้าต้องเผชิญนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่ามันคุ้มค่ากับความพยายามที่คุณจะแลกมานะสำหรับคนเกิดปีมะเมียคุณจะได้รับโชคจากหลายทิศหลายทางเลยนะครับโดยเฉพาะการสนับสนุนจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างที่จะมาช่วยคุณนะเหมือนกับปีมะเสงฮะปีงูนะแต่ของคุณเนี่ยปีนี้จะเจออุปสรรคเยอะหน่อยจะเจอคู่แข่งเยอะหน่อยนะฉะนั้นก็เป็นอีกปีหนึ่งครับที่จะต้องไปพร้อมกับมิตรสหายที่ไว้ใจกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับก็ถือว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่คุณต้องแข่งขันกับตัวเองเหมือนกันนอกจากต้องแข่งขันกับคนอื่นแล้วเนี่ยก็ต้องแข่งขันกับตัวเองแข่งขันกับเวลาเพราะว่ามันก็จะมีงานมาถาโถมในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยคุณก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่คุณต้องเหนื่อยหน่อยนะปีนี้ถือเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากแล้วก็ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยบางทีก็จะมีโชคลาภมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนะเช่นการมีหุ้นส่วนใหม่ๆนะครับมีโอกาสในการสร้างความสำเร็จการลงทุนทางธุรกิจการวางแผนแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับมีโอกาสที่จะโอ้โหโอเวอร์โหลดมากระมัดระวังนะครับคุณควรจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับปีมะเมียมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เด่นในปีนี้นะครับของคนเกิดปีมะเมียนะครับก็คือทางด้านวิชาการนะการศึกษาก็จะช่วยเสริมในเรื่องของโอกาสในการเติบโตอย่างชัดเจนหากคุณมีความคิดที่อยากจะศึกษาศาสตร์ใหม่ๆนะครับคุณศึกษาได้เลยนะหรือเป็นเรื่องของศาสตร์เร้นลับนะศาสตร์เร้นลับนะพวกโหราศาสตร์ต่างๆศึกษาได้เลยนะในศาสตร์ที่คุณไม่เคยลองมาก่อนศึกษาได้เลยนะครับเป็นโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาแล้วก็เสริมทักษะในการนำไปใช้ในชีวิตคุณได้สำหรับสุขภาพในปีนี้ครับนะก็เป็นอีกปีหนึ่งที่คนปีมะเมียจะมีสุขภาพที่ดีเหมือนกันนะถ้ามีอาการเจ็บป่วยอยู่หรือมีอะไรที่เรื้อรังนะครับมานานโดยไม่มีสาเหตุหรือมีสาเหตุก็ตามเนี่ยก็จะมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นมาแข็งแรงได้นะครับนอกจากนี้ยังมีผู้ใหญ่หรือว่าคนในสังคมเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนอีกด้วยนะดังนั้นครับสำหรับคนเกิดปีมะเมียอย่าลืมวางแผนการทำงานให้ดีนะครับในปี 2568 แล้วก็มุ่งมั่นจริงๆนะที่จะพัฒนาตัวเองได้วิชาการความรู้ใหม่ๆนะรวมทั้งให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยต้องดูแลสุขภาพจริงๆจังๆเพราะว่าในปีหน้าอย่างที่ผมบอกเมื่อคลิปที่แล้วนะครับในเรื่องของ5ธาตุพลิกชะตาเนี่ยว่าปีหน้าเนี่ยมันเป็นปีไม้ส่งเสริมไฟคูณ2นะฉะนั้นเนี่ยใครที่เกิดปีนักษัตรเกี่ยวกับไฟหรือธาตุไฟเนี่ยโอ้โห ไฟลนก้นนะครับไฟลนก้นยังไงมีหลายงานเข้ามาทำให้คุณเนี่ยต้องวางแผนจัดการบริหารดีๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะ วางแผนบริหารชีวิตบริหารจัดการนะครับสามารถที่จะไปติดตามผลงานผมได้นะครับใน E-book ก็เข้าไปดูตามพวกแพลตฟอร์มเช่นศูนย์หนังสือจุฬานะเมฟนะครับ C1 นายอินพวกนี้เข้าไปดูได้เลยจะมีหนังสือตอนนี้ทำหนังสือมา3เล่มนะครับก็คือในเรื่องของธาตุแท้ธาตุแท้ก็จะเป็นอันนี้เยอะหน่อยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของธาตุเรื่องของอะไรดูไว้ไม่ใช่ดูเป็นหมอดูนะครับธาตุแท้เนี่ยดูเพื่อให้คุณรู้ตัวเองนะครับรู้ตัวคนอื่นรู้คนอื่นรู้คนในครอบครัวและรู้หน้าที่การงานคุณบริหารจัดการได้นะครับส่วนในเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งก็คือสมดุลหยินหยางบ้านแห่งชีวิตอันนี้จะดูในเรื่องของการจัดบ้านการใช้ในเรื่องของพลังงานธรรมชาติเข้ามาทิศทางลม8ทิศมีอะไรยังไงอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ง่ายๆให้คุณได้รับชมกันอีกเล่มหนึ่งนะครับก็เป็นในเรื่องของ 2568 จะเกิดอะไรขึ้นกับคน5ธาตุคุณก็เข้าไปดูได้นะครับ สนใจก็คลิกลิงก์แล้วก็ติดตามผลงานมีอะไรก็สอบถามกันได้นะครับ คนค้นดวงครับย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเองครับ